ต้องเรียนมหาลัย top เท่านั้นในประเทศเยอรมนีถึงจะจบมาแล้วมีชีวิตและการงานที่มั่นคง จริงเหรอ คลิปนี้เนี่ยมีคำตอบครับ แน่นอนนะทุกคนใครๆเนี่ยก็อยากเรียนมหาลัย top 5 top 10 กันทั้งนั้นเนาะไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนก็ตาม ดังเช่น ถ้าเราพูดถึงอเมริกาเนี่ยก็จะนึกถึง Harvard Yale Stanford นะครับ หรือถ้าพูดถึงประเทศไทยบ้านของเราเนี่ยก็จะนึกถึงจุฬาธรรมศาสตร์ มหิดลเกษตรอะไรก็ว่ากันไปนะครับ และถ้าหากพูดถึงในประเทศเยอรมนีเนี่ยมหาลัย top ก็จะเป็นพวก TUM LMU มหาลัยไฮเดลแบร์กและต่างๆนะครับผม ซึ่งการที่เราเนี่ยจะมาตอบคำถามว่าต้องเรียนมหาลัย top เท่านั้นถึงจะจบมาแล้วมีชีวิตที่ดีจริงหรือเปล่าเนี่ย อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าไอ้พวก ranking เนี่ยที่เขามาวัดระดับมหาลัยต่างๆ เขาวัดกันยังไง แล้วมันคืออะไร Organization ส่วนใหญ่เนี่ยที่เขามาจัดอันดับมหาลัยต่างๆ บนโลกใบนี้นะฮะ จะใช้ตัววัดเนี่ยจาก 3 ปัจจัยหลักๆนะครับ 1. คือการเรียนการสอน 2. คือการทำวิจัยของมหาลัยนั้น และ 3. การอ้างอิงของงานวิจัยจากมหาลัยนั้นๆนะครับ ซึ่งพูดกันง่ายๆเลยนะ หากมหาลัยไหนเนี่ยมีการทำ research ที่ดี หรือได้รางวัลต่างๆ จากเวทีโลกเนี่ย หรืองานวิจัยเหล่านั้นเนี่ยถูกอ้างอิงในโลกของวิชาการมากๆเนี่ย ก็จะทำให้มหาลัยเหล่านั้นเนี่ยติด top อันดับสูงขึ้นนะครับ ซึ่งคำถามคือการที่มหาลัยนั้นเนี่ยมี research ที่ดี มันหมายความว่ามหาลัยนั้นก็จะสอนนักศึกษาได้ดีด้วย จริงเหรอ มันก็อาจจะไม่ใช่เสมอไปนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะบอกว่าทำไมคนที่เป็นผู้สอนนักศึกษาเนี่ยก็คืออาจารย์ของเราหรือ professor ถูกไหมครับ หน้าที่ของ professor เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่สอนนักศึกษาในมหาลัยเท่านั้นนะครับ แต่หน้าที่ของ professor เนี่ยคือการทำงานวิจัยด้วยนะครับผม ซึ่งนั่นหมายความว่าอาจารย์เนี่ยที่ทำ research ได้ดีและเก่งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าอาจารย์คนนั้นจะสอนนักศึกษาได้ดี ถูกไหมครับ แต่เรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่เก่งไปทุกเรื่องเนาะ บางคนเก่งสอน แต่ไม่เก่งทำวิจัย หรือบางคนเก่งวิจัยไม่เก่งสอน อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเข้าใจได้นะ และเรื่องต่อไปนะฮะ การทำวิจัยในประเทศเยอรมนีเนี่ยจะมีการเกี่ยวข้องกับสถาบันนอกมหาลัยนะฮะ เช่นจากสถาบันมักซ์พลังค์และสถาบันวิจัยชั้นนำอื่นๆนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยส่งผลต่อ ranking ในมหาลัยของประเทศเยอรมนีด้วย เพราะว่าตัวของมหาลัยเองเนี่ยไม่ได้เป็นตัวทำวิจัยเดี่ยวๆโดยเฉพาะนะฮะ แต่มันจะมีสถาบันนอกมหาลัยเนี่ยมาทำวิจัยร่วมด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อ ranking ของมหาลัยของประเทศเยอรมนีนะครับ และปัจจัยต่อไปนะฮะ มหาลัยหลายแห่งในประเทศเยอรมนีเนี่ยเขาว่าโฟกัสที่ปฏิบัติมากกว่าทฤษฎี เพราะว่ามหาลัยเหล่านี้เนี่ยเขาต้องการเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาไปเจอกับโลกแห่งความเป็นจริงที่ดีขึ้นนะครับผม ซึ่งเหตุผลนี้เนี่ยก็ส่งผลเช่นเคยเนาะต่อ ranking ของมหาลัยนั้น เพราะว่าอย่างที่บอก ranking เขาวัดจากงานวิจัย ทฤษฎีนะครับ และสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องรู้เลยนะครับว่าในประเทศเยอรมนีเนี่ยผู้ว่าจ้างนะครับผมหรือบริษัทต่างๆเนี่ย เขาเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับประสบการณ์การทำงานของนักศึกษา ส่วนตัวของประสบการณ์ของโจนะ โจเนี่ยก็เคยสมัครงาน working student เนาะ บอกเลยว่าตอนที่ผมสมัครเนี่ยมีงานหนึ่งเนี่ยผมทำเกี่ยวกับ marketing social media นะครับเขาเห็นว่าผมพูดเยอรมันได้ทำงานถูกกฎหมายได้ และมีประสบการณ์การทำงานเกี่ยวกับวงการนี้มาก่อน และเขาชอบในสิ่งที่ผมทำมาก่อนเนี่ยสุดท้ายเขาก็รับผมทำงานที่นั่น แต่แน่นอนนะครับ บางบริษัทชั้นนำในประเทศเยอรมนีที่มีแบรนด์ดังๆเนี่ยเขาเนี่ยก็คงอยากจะต้องได้นักศึกษาเนี่ยที่เขาเรียนมหาลัย top ของประเทศมาเหมือนกัน เพื่อทำให้บริษัทของเขาเนี่ย ดูหรูมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่เชื่อผมสิมีบริษัทหลายอีกหลายแห่งนะฮะที่เขาเนี่ยต้องการเด็กจบใหม่ที่มี skill การทำงานที่เพียบพร้อม เพื่อมาช่วยพัฒนาบริษัทของเขา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจึงตอบคำถามว่าทำไมคนเยอรมันส่วนใหญ่เนี่ยเขาเนี่ยไม่สนใจ ranking ในประเทศของเขานะฮะและอย่างที่คนเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีว่าระบบการศึกษาในประเทศเยอรมนีโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันมีคุณภาพนะครับ แต่แน่นอนนะครับผมการที่เราเนี่ยสามารถเรียนมหาลัย top ติดอันดับ ranking ของประเทศเยอรมนีได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดี อันนี้เราก็ไม่เถียงนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ตัวมหาลัยเนี่ยมันไม่ใช่ทุกอย่างนะครับ มันมีอีกหลายปัจจัยเช่นกันที่เราเนี่ยต้องพิจารณาด้วยนะ อย่างเช่นคณะหรือวิชาที่เราชอบเนี่ยคืออะไร แล้วมาดูว่ามหาลัยไหนเนี่ยเขาเปิดสอนคณะนั้นหรือวิชานั้นๆนะครับ และเราเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะว่านักศึกษาที่เขาเคยเรียนจบจากมหาลัยนั้น คณะนั้นมาเนี่ยเขารีวิวเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ยังมีอีกว่าเราเนี่ยชอบเมืองไหนนะครับผม อันไหนเมืองไหนที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกสบายใจ เมืองไหนที่เราอยู่เรารู้สึกชอบนะครับ ที่โจอธิบายไปทั้งหมดเนี่ยคิดว่าสามารถตอบคำถามได้เนาะว่า Ranking มหาลัยในประเทศเยอรมนีเนี่ยมันสำคัญไหมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับผม ถ้าเราเนี่ยอยากจะเรียนปริญญาที่สูงขึ้นเนาะ อย่างเช่นปริญญาโท ปริญญาเอก หรือหางานที่เกี่ยวกับการทำวิจัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้เนี่ยเราก็ต้องมองประเด็นเรื่องนี้ใหม่อีกรอบนะครับ เพราะว่า ranking ของมหาลัยเนี่ยอาจจะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะต้องพิจารณาเพื่อเลือกเส้นทางในอนาคตของเรานะครับ ผมเนี่ยก็อยากจะรู้นะว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ สุดท้ายนะครับอย่าลืมเข้ากลุ่ม community ของเราเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตทำงานและเรียนในประเทศเยอรมนี และผมเนี่ยก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จเจอกันคลิปต่อไป